โอเคครับผมนี่เป็น Legend สองร้อยนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กครับผมตัวท็อปนะครับตัวท็อปแล้วนะครับผม คันนี้ปีหนึ่งเก้าครับวิ่งมา เจ็ดพัน โลครับดอกยางเหลือเยอะครับ ลึกนะครับคันนี้ ลึกเลยคันนี้ถือว่าสวยมากครับสีเหลืองดำนะครับตัวท็อปล้อแม็ก นะครับผม สภาพสวยมากครับ สวยจริงๆครับผม ใสสะอาดครับคันนี้ ดูดอกยางหลังครับดูดอกยางหลังก่อน นะฮะเนี่ยนะครับลึกตึ๊บเลยนะครับ โชคจะให้เป็น ทับแทงครับสองฝั่งนะครับ เนี่ย ครับเดิมหมดนะครับเดิมหมดนะครับ โชคหน้า upside down ครับ upside down โช้คนะครับดิสคู่ครับผม นี่ฮะ เป็นดิสคู่นะครับ นี่ฮะบังโคลนหน้า สวยครับโอเคเราไล่ไปดูชุดสีเลยครับผม ถังสวยมากครับ ไม่มีบุบไม่มีรอยใดทั้งสิ้นนะครับดูได้เลยครับเหลืองสวยครับ เหลืองตัดดำ นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้นะครับผม ข้างๆครับดูกลับข้างครับผม นี่ฮะ สวยครับผมสเตอร์หลังครับ นี่ฮะ เต็มนะครับ ยังลึกอยู่ นะครับสบายๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ รถมือสอง สวยมากนะครับเนี่ย ดูถังครับ นี่ฮะ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆเนี่ยครับผมจะค่อยๆซูมออกมาครับมันจะ เต็มคันอย่างนี้ครับมันจะสวยมาก เครื่องครับผม ดูได้เลยครับสภาพโครงสภาพเครื่องนะครับสวยจริงๆครับผมท่อขาวนะครับ Legend สองร้อย ตัวนี้ตัวท็อปนะครับของสองร้อยแล้วนะครับ จะเป็นล้อแม็กครับตัวท็อปจะมีสามสีนะครับสีเหลืองดำนะครับสีเทาดำนะครับแล้วก็สีฟ้าดำ นะครับผม เหลืองดำถือว่าสวยเลยแหละ ครับ โอเคครับดูหน้าไมล์ครับผมคันนี้ นะครับ หน้าไมล์อยู่ที่ คาบกาวนะครับอันนี้ หน้าไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน โลนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย โลนะครับผม กุญแจได้มาสองดอกนะครับวันนี้กุญแจสองดอกครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องเลย นะครับ ง่ายๆครับนิ่มๆเครื่องนิ่มแน่นครับเสียงนะครับ เดิมนะครับผม ท่อเดิม ผมจะลองเบิ้ลดูครับ ดูหน้าไมล์ด้วย ดูเข็มรอบครับ เสียงเขาแน่นจริงๆ เครื่องสภาพสมบูรณ์เลยครับเสียงแน่นแน่น นะครับผม ไฟน่าจะเป็นประมาณนี้ครับผม นะครับ สูงต่ำติดหมดนะครับนี่ ตัวท็อปครับ Legend สองร้อย สติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็นตัวนูนนะครับสติ๊กเกอร์ตัวนูนนะครับสวยเลยนะครับตัวนูนสองฝั่งนะครับ สติ๊กเกอร์ตัวนูน นะครับ มือจับ เหล็กกันตกมีหมดนะครับเนี่ยใสกิ้งเลยนะครับบังโคลนท้ายครบนะครับเดิม นะครับผม สวยครับคันนี้ โอเค Legend สองร้อย เจ็ดพันโลก็ประมาณนี้ครับผม สภาพเครื่องถือว่าสมบูรณ์นะครับ เจ็ดพันโลแท้ครับไมล์แท้ทุกคันนะครับ โอ้ เพิ่งสังเกตนะครับคลัตช์นิ่มครับ คลัตช์นิ่มครับผมคลัตช์นิ่มเลยนะครับ Legend ปกติจะคลัตช์แข็งครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่คลัตช์นิ่มนะครับนิ่มแบบนิ่มมากๆเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดครับผม โอเคสำหรับ Legend สองร้อยคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้เลยครับกุญแจสองดอกด้วย นะครับผมโอเค